อ๋อสวัสดีครับ ทักทายกันย่ำเช้าๆอีกคือเก่าพี่น้อง พอกันเสาร์วันที่31กรกฎาคมปี65มื้อสุดท้ายของเดือนแหละพี่น้อง สวัสดีทั้งพี่น้องชาวไทยชาวลาวชาวต่างประเทศสวัสดีทุกคนล่ะพี่น้องที่มาเป็นกำลังแรงใจคนส่องป่า พอกันอยู่ป่าไหมหนองเม็กเด้อพี่น้องมื้อนี้ เป็นช่วงเฮ็ดไหว้สิใดสิมานซำใด ก็รอลุ้นนำกันพี่น้อง พอกัน มื้อสุดท้ายของเดือนเด้อพี่น้องมื้อนี้ วันพอกันวันที่31กรกฎาคมปี65มื้อสุดท้ายของเดือนแหละพี่น้อง เขาป่าคือเก่ากับยายเกดคือเก่าล่ะพี่น้อง
สวัสดีค่ะหลุนน้ำยายเกียรติเด้อจ้ามื้อนี้สิมานบ่
มาลุ้นนำกันพี่น้องมันเป็นช่วงเฮ็ดไหว้เป็นรอยต่อล่ะพี่น้อง <coughs> มาลุ้นว่าสิได้สิมานเฮ็ดหยังแหน่ เอายายเกดยืนเฝ้าหยัง
ยื่นเสาเฮ็ดก็
<laughs> เอาเฮ็ดดอกแรกแหงหมันพี่น้องเป็นเห็ดกอเห็ดกอแดงนี่ล่ะ
ขออนุญาตถ่ายรูปไปแน่
ลุยเลย
เอออุ้ยงามเนาะ
งามเขาโครงการจุ่มหนึง
มางามแต่
กำลังขึ้นใหม่ หาลุ้นนำกันยาวๆเด้อพี่น้องมื้อนี้สิได้สิหมานซำใด พอกันบรรยากาศอึมครึมคือเก่าล่ะพี่น้องเป็นครึมๆคือฝนสิตกแต่บ่ตกดอกพี่น้องครึมซื่อๆล่ะคือ จุ่มหน่อยๆแม่นบ่
จุ่มหน่อยมัน แมน
อ๋อ เขาเก็บอยู่เลยมันบ่ได้ใหญ่
เออ
เคลียร์จนแปลนเนาะ เกิดหลายเด้อพี่น้องเฮ็ดกอผมแถวนี้ พอกันส่วงเช้าๆเลาะเบิ่งตามห่มเฮ็ดกอก่อนพี่น้อง สิได้สิมันจักดอกสิได้สิมันซำใดกะ รอลุ้นนำกันพี่น้อง ดอกนี้งามยายเกด
ได้รุ่นนี้ได้เนาะ
ได้จักตาได้เนาะ
แมน
จุ่มนี่ ว่ามันมาปั่นมาแต่งไว้พี่น้องงามคักแห้งผมปุ้ย พออีกบ่
เออ ต่างกัน
ดอกงามอยู่ตัวละ
เขาก็
เอาเพิ่นเอาไปแล้วนิดนึง แบ่งกันกินเป็นเห็ดหนาแหลยังหลงเหลืออยู่ ดอกหลงมัน
เห็นอยู่บ่ดอกหนึ่ง
โอ้นี่บ่
เออ เล่มพอได้แก่
เล่มเด้อพี่น้องสองดอกงามๆขาลงเลยดอกงามบางทีกับไข่อยู่
แม่น
อีกดอกนึง
มาขันพอลงจังสี่ก็ไข่ได้เนาะ
ยังงามเนาะ
เออสองมันต้นนี่เออ
แม่นบ่
เอา
เอาอาศัยดอกลงมันล่ะพี่น้องมื้อนี้ ยังงามอยู่ ดอกนึงเพลออยู่
โอ้
เห็นบ่
เห็นแล้ว ก็ไปเลยเห็นเร็วให้โอ้ที่หลายอยู่ตัวละนี่
หลายอยู่บ่
เออหลายดอกพี่
เป็นหมู่เลยบ่
โอ้
แต่บานเนาะ
บานมันแข็งอยู่
เอาบานก็เอาพี่น้องเอา
อ๋อ
บานแต่ยังบ่ทันอันโรยดอกพี่น้องยังได้อยู่
บ่ทันตามภูเก็ต
อีกดอกนึง
ดอกลงอยู่ได้ไง
ดอกลงงามดอกนึง เป็นคลิปสุดท้ายของเดือนแหละเด้อพี่น้องสำหรับคลิปมื้อนี้ รอลุ้นน้ำกันสิได้สิมันซ้ำใดจุ่มงามๆพี่น้อง
ยังหลงเหลืออยู่
ยังลงจุ่มงามไว้อยู่นี่ก็ยังพอได้อยู่ พอได้บ่
ได้ ชนิดหนาแหลเนี่ยบานมันได้ก็ใส่ได้อยู่ได้
บ่มุนง่ายเนาะสำหรับบางมื้อการเดินเรื่องในคลิปกะ อาจสิขืนเข่งเฮฮาเด้อพี่น้องก็ พอเฮ็ดหลายก็ม่วนล่ะพี่น้อง ช่วงเฮ็ดหน่อยก็สิบ่ปานใด
เล็ดหน่อยเหงาแล้ว
<laughs> ช่วงเฮ็ดหน่อยอยากเงาๆง่อยๆแน่ บางเทื่อก็เมื่อยนำล่ะพี่น้อง เขาป่าทุกมื้อแทบบ่ได้พัก พอเรื่อยอยู่
สี่ดอกเลยเลี้ยนไปเลย
เรียนไปเลยเนาะเอาดอกนี้ยางงามอยู่ตัวนี้
สี่แม่นเบิดเลย
ผมก็มีเนาะ
เออ
ดอกสวยๆยายเกด เล่มไปเล่มมากกับสีมันอยู่ได้นี่เนาะ
เอาไว้เครื่องสิเครื่องแล้ว โอ้ฝน
นั่น ได้แกงแล้วเด้อพี่น้อง เกือบเนาะ เกือบบ่เห็นตัวนี้
<laughs>
อยู่ใต้ใบตองใช้ดอกตัวเห็น
นี่
เอา อาศัยดอกลงนี่ล่ะพวกเข้ามานี่ ดอกงามๆ
<laughs>
อีกดอกนึง คันเป็นคนกับลูกหลาล่ะนี่ แต่บ้านเขาเกิดเบิดแล้วเพิ่นเกิดน้ำกลน งามเนาะดอกนี่
งาม
เอาก็เป็นตะมานอยู่เด้อพี่น้องพอเรื่อยอยู่ถึงสิบ่เป็นหมู่กับพอที่ละดอกสองดอกได้เก็บเรื่อยอยู่ เป็นเห็ดเล่มแล้วพี่น้องช่วงนี้ แม่นบ่
แม่น เฮ็ดหลาแหล่ละลีมันได้ก็เห็น
อีกดอกนึง
มักแต่มันแข็งดี
มันแข็งดีเห็ดหน้าแหละ
มัน
พี่น้องเพิ่นก็บอกอยู่ได้ยายเกดว่าคันเมื่อยก็พากันพักแน่เด้อเพิ่นว่า
เฮ็ดบ่ออกจะได้พักอยู่ดอกมัน
ขอบคุณหลายๆพี่น้องที่เป็นห่วงกะเมื่อยอยู่พี่น้อง แต่ว่ามันใจมักกะเลยพ่อมาได้ ก็พ่อได้พ่อพี่พ่อน้องนำเฮ็ดหยัง
เฮ็ดค่ะ
เฮ็ดคา เฮ็ดคาหลายเด้อพี่น้อง คนแถบนี้บ่ค่อยกินกันมันหึ่น เบิ่งดีๆห่มนี่ห่มนี่ดอกงามเลยถ้ายัง ดอกหนาคาใหญ่ดีห่มนี่เกิดตามปลาซี่หน่อยแล้วพี่น้องเฮ็ดห่มนี่ดอกงามเลย
ดอกงามเป็นค่ะ
ขามันอวบดีเฮ็ดห่มนี่ บ่หลายเนาะดอกนึง
บ่
ตัวนี้เห็ดคุ้นเจินพี่น้อง
แซ่บคือกันเด้อพี่น้อง
เบิ่งลักษณะให้พี่น้องเบิ่งลักษณะยายเกดนี่ใต้กีบดอกก็สิเป็นจังซี่นี่หลังดอก ที่เป็นเลื่อนๆล่ะพี่น้อง เวลาหนึ่งแซ่บๆยำกรุบๆบางคนก็เอิ้นเห็ดพุงหมู
ยำปุดๆเลย ถ้าแกเขาเจ้าก็มักเลยล่ะ
นะ กินกับตำบักหุ่งพี่น้องเขาทาอยู่ ลวก ต้มแล้วมากินกับตำบักหุ่งอีกจุ่มนึง เล่มไปเรื่อยเดี๋ยวก็มัน กลับมาเป็นยายเกดเฮ็ดดอกเดียวคือเก่าเนาะ <laughs> อีกบ่โดนดอกพี่น้องเดี๋ยวก็พอหมู่ใหญ่ เห็ดหน้าขาวก็เอาเด้อพี่น้องเห็ดขาวดิน
เอาเบิดแล้วเนาะ
อุ้ยงามแฮงพี่น้องถ้าเป็นดอกจังซี่เนาะ
รุ่นนี้ได้เนาะ อุ้ยขา
แล้วก็เป็นหมู่นี่
แมน
แม่นสิเมื่อยปานใดก็มีพี่น้องรอยยิ้มเสียงหัวเราะ
<laughs> ตอนนี้ <laughs> เงียบไปก่อนพี่น้อง
ตอนนี้เงียบไปก่อนพี่น้อง ย่างเล่ม ดอกหนึง นี่ละเห็ดดอกไผ่ลูกไผ่ก็ไม่ยาแท้
ไปก็ไม่ได้
บ่
ได้
อ๋อยังได้อยู่ เบิดผมมีอยู่ดอกเดียว อีหยังก็มาลุ่มกินดอกย่างสวย เห็ดนาแหละ คนดอกหนึ่งเนาะ
เออ
เอาสังเกตง่ายๆเด้อพี่น้องถ้าเสียงบ่แจ้นนี่ก็คือเห็ดดอกเดียวล่ะ
เขา
ถ้าแม่นเสียงแจ๋วๆแจ๋วๆม่วนนั่นแม่นพี่น้องมันเป็นหมู่ พออยู่บ่ ช่วงนี้ก็สิพ้อกันประมาณนี้ล่ะพี่น้อง
เก็บเห็ดดินแล่นที่พี่สุบ
เห็ดลินแล่นเห็ดลินแล่นที่ยายเกดเอ่ยถึงเมื่อกี้พี่น้อง นำไปซุป เบิ่งลักษณะ ต้มซุปใส่ถั่วก็ได้พี่น้องแซ่บคือกัน ดอกนึงพี่น้องนาแล
โอ้ยยืนสุกโลกดูพี่เฮ็ดของเที่ยว
อ๋อต้นนั้นผึ่งติ๋วเนาะ เทิงหลังผู้จองหลายๆผึ่งติ๋ว อีกดอกนึง
เล่มไปเล่มมามันจะได้ตาหน่อยอยู่บ่
ขยันย่างบ่เศร้าเดี๋ยวก็เต็มตา
มันบ่หลายมีหยังแทะเนาะ
ปวกลูกไอ้ลูกไผ่กับแม่ยาเด้อนี่
อยากได้เด้อยากหมู
ดอกงามพี่น้องแต่เกิดบ่เป็นหมู่ดอกเพิ่นนี่
โอ้ ขา
ของละดอกสองดอกเนาะ
เออ
เห็ดปวกตัวนี้ หาขาวดอกนึง พอเฮ็ดหยังก็เก็บแล้วพี่น้องมื้อนี้
เก็บอย่างเดียว
เป็นช่วงเห็ดบ่ค่อยมี บ่โดนดอกพี่น้องรอลุ้นนำกันอีกบ่โดนดอกก็เกิดใหม่อีกดอกนึง เอาเล่มไปเรื่อยๆพี่น้อง
ก็จะเล่มมึงสิกับพ่อหมานอยู่นี่คือ
เล่มเรื่อยพอเรื่อยอยู่
เออ
นี่ดอกนึง ถ้าเฮ็ดไว้เป็นโดนๆกะรอลุ้นเด้อพี่น้องสิพายายเกดขุดมันนก
คืออีกดอกหนึ่งเห็นยังแทะ
ใช่ละ อ๋อ
ทางใดอยู่
เขาสู่ฤดูกาลแหละพี่น้อง มันนกมันหน่อย มันเทียนล่ะพี่น้อง เห็ดหน้าขาวมันคือดอกงามแท้
ดอกเป็นเห็ดลังเลย
อู้ดอกนาดอกนาขาใหญ่เนาะ
ตัวนี้ว่าเอานิ่ม
นิ่มบ่ คุณดอกหนึ่งได้บ่
เออได้อยู่
อู้ดอกนาดีแฮง อีกดอกหนึ่ง ไปออกจากไม้นี่ก่อนพี่น้องมานี่ลุ้นนำกันไม้น่ะ สิได้สิมานบ่ ยังงามอยู่
งาม
อันนี้ดอกหนึงพี่น้อง
แต่ฝนมาห้ำมาปันไหนได้เปิ่นนี่แข็งดี
เล่มไปเล่มมากะติมันเต็มตายายเกดอยู่เด้อเครื่องเลยเด้อพี่น้องนั่น เห็นว่าเฮ็ดดอกเดียวก็ได้ หลักๆไอ้แรกๆก็ ต้นกีบก็เป็นเฮ็ดกอล่ะพี่น้องบัดนี้ก็มาเป็นเฮ็ดนาแหล่
เอา
พวกเข้ากับเฒ่าเลยได้ยายเกด เฮ็ดแนวใดมันหาง่ายก็หาเฮ็ดตัวนั้นล่ะ ปุ่นเป็นขาวๆอยู่ปุ่นเป็นเฮ็ดนาขาวเฮ็ดขาวดินพี่น้องเก็บถูกเฮ็ดแล้วมันหายากสิหาหยังล่ะเนาะ
เต่าแล้วก็หาของง่ายๆ
เอารุ่นเฮ็ดขาวดินนี่ล่ะพี่น้อง
แต่ว่าคันเฮ็ดละโงกออกว่าเฒ่าได้บัดนี้ <laughs> ขึ้นผู้ยาวๆพี่
ยาวๆเลย เฒ่าแต่อายุ
ไปน้ำใจพี่น้องเอ้ยใจมัก
เข้าป่าบ่ได้หยังกะได้ความสุขล่ะพี่น้องถ้าคนเคยเข้ากะสิฮู้แม่นบ่น่ะ
แม่นเบิดนี่
เอาลุย คนดอกนึง
ขอบคุณพี่น้องเด้อจ้าที่ให้กำลังใจยายเกดมาตลอด
เมื่อยเพิ่นก็บอกให้พักอยู่ตัวล่ะพี่น้อง พักบ่ได้ดอกพี่น้องคิดฮอดพี่ฮอดน้องคิดฮอดป่านำ ผู้ดอกงามตัวละเอาลุยเลย
ฝุ่นก็แม่นได้ทางฝุ่น
สิมันเฮ็ดหน้าขาวเฮ็ดขาวดินละบาดนี้ ให้มันเต็มตาไปยังเนาะเฮ็ดขาวดินก็ได้
จุ่มงามเนาะ
หนึ่งไปกินดนๆก็แซ่บคือกันล่ะเฮ็ดขาวดินนั่นแม่นบ่น่ะสองจูมนี่
แม่น
แม่นเด้อนี่ เฮ็ดตัวนี้สิหาง่ายพี่น้องมันสีขาว
มันออกก็ออกเป็นหมู่คือกันกับเฮ็ดหน้าแหละ
ออกเป็นหมู่เป็นโฮม เต็มตาหย่อนเฮ็ดหน้าขาวเฮ็ดขาวดินนี่
โฮมเดียวนี่แหละเนาะ
แม่นเบิดอะพุ่น
เป็นตะคือฝน
คือฝนหย่อยบ่
บ่เสียงลมมาคือฝนสิมาวะ
ได้บ่ดอกนี่
บ่ตัวนั้นบ่ได้ คือเนาะบรรยากาศ
ถ้าฝนมากะเฮ็ดเกิดใหม่ทนแล้ว
โอ้ยบ่ได้พัก
บ่ได้พักเอาละเนาะ ถ้ามีฝนเกิดแล้วเด้อพี่น้องเฮ็ด
พี่แม่นเบิดมีแต่จูมมัน
เอาลุยเป็นกองยาวๆพี่น้อง พอได้เก็บอยู่พี่น้องเห็ดหนาขาวนี่
โอ้เห็ดพี่เบื่อ
ตัวนั้นเห็ดเบื่อ หลายคัก แนวเห็ดแนวมันหายากก็สิไปหามหยังล่ะเนาะ
<laughs>
<laughs> เอานี่ดอกหนึง
ก็ว่าบ่ได้ตัวนี้
บ่ได้บ่นี่พี่น้องลักษณะของเครือมันนก เครือมันนกมันหน่อยหรือว่ามันเทียนล่ะพี่น้องนี่คือลักษณะของเครือจากมือสิพายายเกตจัดอยู่นี่ ให้พี่น้องเบิ่งเอาอีกดอกหนึง ดอกหนึง ดอกหนึง
โอ้เบิ่งนี่หลายเนาะอยู่ทางหลังพี่อีกเป็นโฮมเฮ็ดหนาขาวเด้อพี่น้องหลาย
มันจะเกิดเป็นโฮมพี่น้องเอาตามันเต็มตา
ๆ เข้าโครงการ
ไปแกงใส่หน่อไม้แซ่บคือกันเด้อพี่น้องเห็ดขาวดิน มาเอาผียายเกตเป็นขาวๆอยู่พี่
งามตัวละเนาะ
สิเป็นยางมันเมื่อยหยังล่ะ
เดี๋ยวจีกันจุ่ม
มีเห็ดขาวดินเห็ดหนาขาวเก็บเห็ดหนาขาวนี่ติล่ะ พี่น้องเพิ่นก็ฮู้ว่าเป็นช่วงเห็ดวาย เก็บเห็ดหยังก็เป็นกำลังแรงใจในเด้อพี่น้อง ช่วงเห็ดอลังการกะ มีอยู่พี่น้องรอรุ่น ประมาณกลางสิงหานี่ล่ะ อ้าวลุย
ด้วยอย่างเดียวเลยยายเกด โอ้ยบ่ได้
ปีข้างหลัง
บ้าออกค่ะกิลีห่มนี่
<laughs> ถ้านาหมูออกได้หลายเพิ่นแห่งหลายได้ห่มนี่
เออ
เห็ดหน้าขาวนี่ เอาสองตาก็ได้ห่มเดียวนี่ จุ่มเห็ดกอบ่
แม่น
แม่นอีหลี เอาเห็ดกอพี่น้องดอกยางงามเลย
เออ
ฝนคือสิตกเนาะ
แม่น
บรรยากาศเป็นตาเห็ดปวกเกิดแห้งเอาผึ่งข้าวเจ้าพี่น้อง เอาผึ่งขาวดอกหนึงพี่น้อง
โอ้งามตัวละ
ย่างไปเรื่อยพอเฮ็ดใหม่ไปเรื่อยเนาะ
แม่น
เบิ่งตายายเกตพี่น้องพูด เฮ็ดหยัง
เห็ดเผิ่งไข่
ผึ่งขาว
ขาวเออ
เอาผึ่งขาวจุ่มงามๆอีกดอกหนึงพี่น้องยางงาม
แฝด
แฝดบ่
นี่
อีกดอกหนึงพี่น้องผึ่งขาว
มาทางนี้พอเห็ดเผิงเนาะ
เห็ดแดงอีกดอกหนึงงามแห้งพี่น้อง แดงกอปลาสะแบงเห็ดกอหน้าแห้งบ่
แม่นโอ้งามตัวละ ทางพี่เห็ดเผิงมันนี่
โอ้พุ่นผึ่งขาลายพี่น้องดอกหนึงพุ่น
สองดอกกันตัว
สองบ่ เอาจุ่มยางงาม
ดอกเดียวก็มันอยู่เนาะ
อีกดอกหนึง เอามาปลาในมันให้ผึ่งเนาะบัดนี้การเก็บเปลี่ยนห่มเปลี่ยนไม้ไปเรื่อยแล้วพี่น้อง ตามผมตามไม้ที่เคยได้ ยังละเตะต่อ ยางงามพี่น้องเพิ่งขาวปุ้ย
<laughs> เห็ดตุปุอยู่ขาเพิ่น
จุ่มตุปุอยู่พุ่น ก็หน้าแหงแม่นบ่
โอ้
นี่เด้
เห็นแล้ว
ดอกยางงามตัวละ
เล่งยันว่าบางหัน
ยังหนุ่มอยู่เนาะ
นมอยู่
โอ้สวยอยู่ มันคืองามแถวบ้านนี่ เพิ่งขาวพี่น้อง
หมาน
เอาสองจูมพี่จูมนึง
เสื้อมันก็ยังอยู่ได้ล่ะ
รอไปรอมากับหมานเนาะ หมานเกือบเต็มตาแล้วเด้อพี่น้องขนาดเล่มไปเล่มมา เอาถือว่าหมานอยู่พี่น้อง ว่ามันสิหมานกว่าว่านบนบ่นี่ ผมสนามเคยเกิดมีบ่ มีบ่จักดอก
เห็นดอกนึง
อู้ยางงามเลยตัวผมดอกยางงามพี่น้อง
งามพูด
อุ้ย อีกบ่ทั้งนั้น
โอ้ยมีแล้วเนาะ
<laughs> หมานคักเนาะ
พุ่น
แน่คนเคยหมานกับหมานคือเก่าล่ะพี่น้อง
มาแล้วเนาะ
บ่หมานกับบ่เมื่อ <laughs> โอ้ยกับบ่ ธรรมดาเด้อพี่น้องมื้อนี้นั่นเก็บไปเก็บมา ดอกงามสำเฮ็ดมื้อนี้โอ้สามจูมบาดนี้
เสือหน่อยก็ยังมีเด้อล่ะ
งามแฮง ขึ้นมาปลาทางนี้หมานเฮ็ดผึ่งขาวพี่น้องบาดนี้
แม่น
ข้างล่างที่หมานเฮ็ดนาแหล่
ตาแลเฮ็ดนาขาว
เฮ็ดนาแหล่เฮ็ดนาขาว มัดที่หมานพอเลื่อย
มันสิหมานพอเลย
ราคาอยู่บาดนี้ ผึ่งขาวอีกพี่น้อง คือบ่ละยายเกดคือเสียงฝน
คือเสียงฝนสิมา
เสียงฝนอามา
เมื่อจะเป็นหยังล่ะเออ
กลับบ้านบ่
ก็ป่านแล้วล่ะอยาก
เอา ไปหารถ พี่น้องบรรยากาศฟ้าฝนบ่เป็นใจแล้วล่ะพี่น้องเสียงฝนดังมากล่ะ เดินทางกลับไปรถกลับบ้านก่อนพี่น้อง ไปเบิ่งยอดเฮ็ดที่ใดที่มานำยายเกดก็ถือว่าหมานอยู่เด้อพี่น้องเป็นช่วงเฮ็ดไหว้ ได้สำนึงก็ถือว่าหมานอยู่ รอเล่มที่ละดอกเนาะยายเกด เอาไปมากก็พอเรืออยู่เด้อพี่น้อง
ไปมามาปลูกเห็ดเผิงขาว
เบิ่งยอดเฮ็ดที่ใดที่หมาน ต้นคลิปก็เป็นเฮ็ดกอแล้วก็มาเป็นเฮ็ดนาแลแล้วก็มาเป็นเฮ็ดนาขาวล่ะพี่น้องถ่ายคลิปที่เป็น ไอ้เฮ็ดผึ่งขาวผึ่งขาลาย เอาถือว่าหมานสำนึงอยู่พี่น้อง เต็มตาเนาะ
เต็มตา
<laughs> ขนาดเฮ็ดออกบ่หลายเด้อพี่น้องเล่มไปเล่มมากับหมานเต็มตาคือเก่าไม้กับปลาน้องเมฆล่ะพี่น้องออกบ่หลายเด้อพี่น้องอย่าหาวมา FC พี่น้องที่เคยมาปลานี่ มากับบ่ได้ดอกพี่น้องมันเกิดบ่หลาย คนส่องปลากับพระเจเกตอาศัยประสบการณ์หูโฮมมันก็เลยได้เลยหมานล่ะพี่น้อง เอากลับบ้านก่อนพี่น้องบ้านนี้ ชื่นชอบวิดีโอจังไรก็ซอยเด้อพี่น้องซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากคนส่องป่า คนส่องป่าขอขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์พี่น้องทุกกำลังแรงใจทุกคอมเมนต์ทุกคำที่ชม คอยรอลุ้นกันใหม่พี่น้อง เอายายเกต
สวัสดีค่ะ โอ้ บ่อยากเมือพี่น้อง ของฝนของกำลังมา
<laughs> มันบ่ได้เอาเสื้อกันฝนมาพี่น้องมื้อนี้ เอากลับบ้านก่อนพี่น้อง พ้อกันมื้อสุดท้ายของเดือนเด้อพี่น้อง เป็นคลิปสุดท้ายของเดือนแล้วล่ะ พ้อกันเดือนหน้า มื้ออื่นพี่น้อง วันที่ 1 สิงหาเนาะยายเกด แม่นบ่
บ่ฮู้
ห้วย <laughs> เอา บ่เว้าหลายยายห่างพี่น้อง ลงเม็ดล่ะ กลับบ้านก่อนพี่น้องบัดนี้ สวัสดีครับ
โอ้ ว่าแต่